สีขาวน่าเชื่อถือ เพราะเราจะมาคุยกันเรื่องซีเรียสนะคะ เกี่ยวกับกระแสข่าวที่มีการนำเด็กเนี่ยไป กับกิจกรรมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกีฬาแข่งให้เด็กมาเปลี่ยนถอดเสื้อผ้าให้เด็กล่อนจ้อนก่อนนะ แล้วก็มาเปลี่ยนใส่เสื้อผ้า โดยการที่บอกว่าฝึกฝนทักษะเด็กให้รู้จักการแต่งตัวให้เป็น แล้วอีกอันนึงนี่ยังไม่เคาะยังไม่ชัวร์นะคะ ว่าจริงหรือเปล่า แต่ถ้าจริงจะเป็นอะไรที่เลวร้ายมาก มีคนไปเขียนในกลุ่มจิตวิทยาเด็กเกี่ยวกับเรื่องของการฝึก CPR ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยการฝึก CPR เราฝึกกับหุ่นนะ เราไม่ได้ฝึกกับคนจริงๆ เพราะว่ามันต้องใช้การกดอย่างรุนแรง แล้วกลายเป็นว่า ในกลุ่มจิตวิทยาเด็กและครอบครัวปรึกษาเรื่องเลี้ยงลูกนะคะ มีสมาชิกที่ไม่ระบุตัวตนเขียนมา ซึ่งตอนนี้ทางสพฐ.พยายามสืบว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าว่า เธอบอกว่าลูกเนี่ยเป็นผู้หญิง บอกให้มาฝึก CPR แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยให้เธอลูกของเธอเป็นแบบ เป็นแทนที่จะใช้หุ่นปั๊มหัวใจ แล้วก็บอกว่าเหมือนให้ถอดเสื้อผ้า แล้วมีการให้เช็คว่าจุกเต้านมเนี่ยมีการตอบสนอง มีการ ไวต่อประสาทหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ตั้งรับแสดงว่าเด็กอาจจะแบบ มีปัญหาหมดสติอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่มีหลักนี้ว่าจะมาเช็คจุกตั้งไม่ตั้ง น่าตกใจมากแล้วคืออายุประมาณ 13-14 คุณหนูดีเรากำลังจะเป็นสาวบางคนเริ่มมีหน้าอกขึ้นแล้ว อันนี้คือหลายๆคนบอกเฮ้ยมันเกินไป มันดูเป็นแนวแบบอนาจารเด็กหรือเปล่าเด็กป.4 ถึงป.6 เนี่ยแล้วเขาก็มาเขียนโพสต์ในนี้ ซึ่งกำลังตามหาอยู่ว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ ถ้าเกิดมันเป็นจริง อันนี้มันเข้าข่ายอนาจารแล้วนะ และมีการบอกว่าจับชีพจรตรงขาหนีบ ซึ่งขนาดเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เนี่ยเขายังจับขาหนีบมันยังยากเลยทำไมไม่จับตรงนี้ฮะใต้ตรงคอหรือว่าข้อมือหาชีพจรตอน CPR อันนี้งงมาก
ใช่คือตัวหนูดีดีใจมากนะที่เราหยิบยกเรื่องเหล่านี้ค่ะมาพูดคุยกันเพราะว่าหนูดีไม่อยากให้มันเป็นเรื่องที่มันอยู่ในมุมมืดหรือมุมอับของสังคมหรือไม่อยากให้เป็นเรื่องที่เป็นพ่อแม่เฉพาะครอบครัวหรือเฉพาะบ้านที่ต้องตกใจหรือไม่แน่ใจว่าควรจะทำตัวยังไงคือเราควรเอามาคุยกันจริงๆเพราะว่าเอาจริงๆอย่างในเคสของสอน
อืม
CPR เนี่ย
อืม
ใช่ส่วนใหญ่มันต้องทำกับหุ่นเพราะมันต้องกดชนิดที่เรียกว่าแบบหน้าอกเนี่ยคือบุ๋มลงไปแบบคือกดแบบยุบอะ
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นทำแบบคนจริงเวลา CPR เนี่ยตอนหนูที่อยู่อเมริกาไม่รู้เมืองไทยจะพูดอย่างนี้ไหมแต่อยู่อเมริกาเนี่ยเขาพูดถึงขั้นว่าซี่โครงหักก็หัก
อืม
ซี่โครงหักมันซ่อมได้แต่ถ้าหัวใจมันหยุดปั๊มหรือว่าเขาขาดออกซิเจนขึ้นไปเลี้ยงสมองเนี่ยเรามีเวลาแค่4 นาทีครึ่งคืออันนี้เป็นตัวเลขที่แบบถูกบังคับให้จำเลยอะเพราะบางทีเวลา
ค่ะ
CPR เราจะกลัวไง
ค่ะ
กลัวแบบเดี๋ยวกระดูกอะไรหักไปทิ่มหัวใจไปทิ่มนู่นทิ่มนี่แต่จริงๆคือต้องปั๊มแบบปั๊มชนิดที่เห็นเหมือนเห็นมันยุบลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้สองมือคือเป็นอะไรที่ถ้าทำกับคนจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีปัญหาหัวใจเขาหยุดเต้นอยู่แล้วเราไปปั๊มจนซี่โครงเขาหักเนี่ยมันจะเป็นการสาธิตที่ได้ไม่คุ้มเสีย
ค่ะ อืม
เรื่อง ดูอีกเรื่องอายุของน้องผู้หญิงค่ะ13 14ในปัจจุบันน่ะจำนวนมากมีประจำเดือนแล้วนะประจำเดือนนี่คือผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่นะเราก็13ดิฉันมีหน้าอกแล้วนะ
อืม ค่ะ
คือแล้วว่าคือแบบไม่มีวันที่จะมาแก้ผ้าได้คือเด็กอนุบาลเล็กๆอะค่ะการจะมานั่งแบบมาแก้ผ้าต่อหน้าสาธารณะนี่คือเรื่องใหญ่อย่างดิฉันเป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาลเนี่ย
อืม
เด็กถ้าจะถอดชุดเนี่ยเขาต้องอยู่ในโซนที่เป็นห้องน้ำเลยนะคะ
ค่ะ
โซนที่เป็นโซนที่กันไว้เพื่อการผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าโดยเฉพาะเลยนั่นคือไม่เกิน5 ขวบนะ
อืม
ไม่ได้นะแล้วมาอะไรมันแบบที่แบบ ใช้คำว่าหัวนมได้ไหมไม่รู้แต่แบบ
ค่ะ
มาดูตรงนั้นไม่ได้คุณต้องไปดูสัญญาณชีพตรงอื่นคุณ
แล้วคือเมื่อวานน่ะอย่างกรณีเด็กที่ผู้ปกครองเขาร้องไปว่าจับลูกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบนเวทีเชื่อไหมคะว่ามีการเรียกประชุมผู้ปกครองของเด็กเหล่านั้นของสุรินทร์นะ ผู้ปกครองบอก ก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อันเนี้ยคุณหนูดีเราต้องให้คุณผู้ปกครองได้รับทราบว่าสิ่งที่ผู้ปกครองมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าผู้ปกครองมีจิตใจที่บริสุทธิ์ถูกไหมคะแต่เราต้องมองมุมกว้างว่าลูกของคุณ มาเล่นกิจกรรมนี้มีหนำซ้ำมีภาพบันทึก บางคนเอาไปลงโซเชียลอุ้ยลูกหลานเด็กเก่งจังเลยแต่งตัวแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เขาได้เห็นภาพเด็กโป๊แล้วเขาจะมีจิตบริสุทธิ์เหมือนคุณผู้ปกครองมันก็ทำให้สังคมเหวอ ผู้ประกาศข่าวก็เหวอบอกเอาแล้วเราจะไปทำอะไรได้ในเมื่อผู้ปกครองเขาเห็นดีด้วยเขาบอกว่าสนับสนุนกับกิจกรรมนี้
เนี้ยมันเกี่ยวกับว่าผู้ปกครองที่เป็น guardian ของเด็กคนนั้นคือผู้ปกครองของเด็กคนนั้นที่เขารู้สึกว่าถูกละเมิดเนี่ยเขารู้สึกยังไงมันไม่เกี่ยวกับคนอื่นที่ไม่ใช่ผู้ปกครองของน้อง
อืม ค่ะ
นะคะแล้วจะบอกว่าข้อที่หนึ่ง ไม่มีใครมีสิทธิ์จับใครเปลื้องผ้าในที่สาธารณะไม่ว่าคนนั้นจะอายุเท่าไหร่ อันนี้คือกฎเลยนะ
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่มีกรณีที่เป็นเรื่องเป็นราวว่าพ่อแม่ในอเมริกาเนี่ยไม่มีสิทธิ์เอาภาพลูกเล็กลูกเล็กนะแบบ infant เลยนะคะ
ค่ะ
baby เลยนะแก้ผ้าเห็นอวัยวะแบบชัดเจนเนี่ยเอานำเข้าสู่สาธารณะหรือนำเข้าสู่โซเชียลมีเดีย
อืม ค่ะ
เพราะว่าอะไรเด็กคนนั้นในวันเนี้ยพ่อแม่อาจจะยินดีเด็กไม่รู้เรื่องอะไรแน่นอนแต่วันหนึ่งเด็กเนี่ยอายุ20
อืม ค่ะ
30เนี่ยเขาอาจจะไม่พอใจที่มีภาพเขาเปลือยเนี่ยอยู่ในสาธารณะแล้วมันมีเคสของเด็กที่ว่ายน้ำโป๊เห็นแบบเห็นอวัยวะของเขาเด็กผู้ชายนะตัวเล็กๆ
อืม ค่ะ หน้าปกอัลบั้มเนอร์วาน่าไงแล้วแต่ไอ้นั้นน่ะมันย้อนแย้งไอ้นั่นเวลามันไปจีบสาวมันจะอ้างว่ามันคือเนอร์วาน่า
ที่ขึ้น ปก ใช่
baby
อืม
เวลาจีบสาวแต่
ใช่แต่ว่านางก็ในอีกมุมนึงนางก็แบบโอ๊ยทรามาจิตใจคือเราไม่รู้หรอกจริงๆแล้วเป็นยังไงแต่เราต้องป้องกันในทุกเคสที่มันจะเกิดขึ้นได้
เออ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าดิฉันเป็นผู้ชายเนี่ยอะดิฉันเป็นผู้ชายนะดิฉันโตขึ้นมามีภาพดิฉันพร้อมกับแบบเห็นปิกาจูเล็กๆอยู่
อ่า
แล้วอยู่มัธยมแล้วเพื่อนมาล้อแบบล้อว่าอุ้มันเล็กจังเลยนู่นนี่นั่น
ฮะ
ปัจจุบันจะเล็กหรือใหญ่เราก็ไปเปิดโชว์ไม่ได้แต่ภาพตอนเด็กมันเล็กแน่นอนคุณก็ไม่อยากที่จะมาโดนบูลลี่ถูกไหม
ฮะ อืม ฮะ ก็แต่ตอนนั้นมันเขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งใน artwork อัลบั้มที่ดูดีตลอดกาลนะแล้วก็ด้วยความที่ตัวเขาโตจนจีบสาวชอบใช้มุกว่าฉันคือเด็กหน้าปกเนวาน่าคือถ้าตอนแก่ไปเทียบกับเด็กมันไม่มีใครจำได้หรอกเพราะมันคือหน้าเด็กทารกแต่เอาเป็นว่าณปัจจุบันเนี่ยมีคุณผู้ฟังนะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าผู้ปกครองเนี่ยไม่มีสิทธิ์จับลูกเปลื้องผ้าในที่สาธารณะอันนี้อยากให้คุณหนูดี
อืม
ย้ำเกี่ยวกับอันตรายและภัยสำหรับไอ้พวกโรคจิตพวกที่ใคร่เด็กพวกที่ณปัจจุบันคุณไม่สามารถจะไป Google Search ได้แล้วรูปเด็กโป๊หรือว่าคลิปเด็กโป๊เพราะฉะนั้นมันจะมี community มีกลุ่มลับอะไรที่มันแฝงตัวเข้ามาแล้วคุณดันไปป้อนไปเสิร์ฟ สาธารณะกับรูปเด็กที่ร่วมกิจกรรมแบบนี้ดิฉันเข้าใจว่าคุณอาจจะไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นแต่มันมีจริงๆ
มันมีแบบเยอะมากกลุ่มคนที่ใคร่เด็กอะค่ะเป็นกลุ่มคนที่ใหญ่กว่าที่พวกคุณจะคิดแล้วการนำภาพคือในกรณีของเหตุเกิดที่สุรินทร์ใช่ไหมคะที่เป็นเคสอยู่บนเวทีแล้วจับเด็กวัยอนุบาลเนี่ยเปลื้องชุดออกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ save คุณครู
อืม
อย่าทำแบบนั้นอีกอย่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมการเปลื้องผ้าใครก็ตามในที่สาธารณะแล้วในที่สาธารณะปัจจุบันทุกคนมีโทรศัพท์ทุกเครื่องถ่ายรูปได้
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะถ่าย angle ไหนมุมไหนถ่ายย้อนเข้าไปตรงขาหนีบของเด็กหรือเปล่า
อืม
ภาพนั้นจะอยู่ไปตลอดกาลนะคะเด็ก 3-4 ขวบเนี่ย เขามันโตแล้วนะโตมากๆเลยเพราะฉะนั้นค่ะไม่มีใครไม่ว่าคนนั้นจะเป็นครูหรือเป็นพ่อแม่เปลื้องผ้าเด็กในลักษณะเปลื้องผ้าโดยไม่มีเหตุอันเหมาะสมยกเว้นในบางกรณีอาจสมมุติตกจมน้ำขึ้นมาแล้วผ้าเนี่ยหนามากแล้วมันโชกแล้วมันทำให้เกิดการขัดขวางต่อการช่วยชีวิตเข้าใจได้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อา
เข้าใจได้อันนั้นแม้กระทั่งเป็นผู้ใหญ่ถ้าจะเปลื้องผ้าดิฉันเพื่อช่วยชีวิตนะ
อืม
ในเคสที่ต้องเปลื้องผ้าเท่านั้นดิฉันเข้าใจได้ฉันจะไม่ว่าเลย
ค่ะ
แต่ในเคสนี้มันไม่เหมาะสมทำไม่ได้แล้วการที่บอกว่าโอ๊ยคิดมากมันเป็นเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเล็กของคนไม่เท่ากันเรื่องใหญ่ของคนไม่เท่ากันคำว่าปกติของแต่ละคนไม่เท่ากันและหนูดีมองว่าเนี่ยคือมูลเหตุอันนึงเลยนะของการที่สามีภรรยาอยู่กันไม่ได้คือ
อืม
อืม
คำว่าเรื่องใหญ่ของเราไม่เท่ากันเช่น friendly มากกับน้องผู้หญิงที่ทำงานมากแบบมากในสายตาภรรยา
อืม
สามีอาจจะบอกว่านี่มันเรื่องปกตินี่มันเรื่องเล็กภรรยาบอกนี่มันไม่ปกตินี่มันเรื่องใหญ่
อืม
จะจริงหรือไม่ ถ้าคำว่าปกติของเราไม่เท่ากันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นในเคสเนี้ยคุณพ่อคนนั้นน่ะเขารู้สึกว่านี่ไม่ปกติมากนี่ลูกของเขาไม่สมควรใครมาเปลื้องผ้าลูกของเขาคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ไปพูดว่าคิดมากอันนี้คือการ
ค่ะ
gaslight เลยนะ
จริง
อืม
คิดมากไปมันเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่ save คุณครู อย่าทำแบบนี้จริงๆอย่าให้บรรทัดฐานเมืองไทยละเมิดสิทธิเด็กจนชินจนคนที่เขาปกป้องลูกเขากลายเป็นคนประหลาดในสังคมเพราะเวลาเราไปยืนอยู่ในสังคมโลกเราจะกลายเป็นกลุ่มคนที่ประหลาดอย่าทำแบบนั้นอันนี้ในมุมคุณครูเนาะ
ค่ะ
แต่ว่านั่นแหละที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะไม่อยากให้แบบคือหนูดีไม่อยากให้เมืองไทยหมุนไปถึงขั้นว่าครูคือแค่คนมารับจ้างครูนี่ต้องต่ำกว่าผู้ปกครองครูนี่ไม่ต้องมีใครไป save ไม่ใช่หนูดีอยากให้เกียรติอาชีพครูเพราะเราก็เป็นครูแต่อยากให้เกียรติจนถึงขั้นว่าครูทำอะไรไม่ผิดเพราะมันจะเกิดการละเมิดแบบ
อืม
แปลกๆเกิดขึ้นอันนี้แค่ละเมิดในสาธารณะแต่เราไม่รู้หรอกเวลาเรา
ค่ะ
save ครูจนเกินเหตุเนี่ย
อืม
ไปกลายเป็นละเมิดแล้วครูเนี่ยเรามีเคสครูอนาจารเด็กจริงๆเลยแต่ในที่สุดคนก็บอกว่าเด็กเป็นคนผิดมันก็มีอยู่นะ
ค่ะ
อย่าให้มันสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งในทั้งสองท่านมีมุมมองยังไงบ้างกับเรื่องนี้ดิฉันเป็นครูดิฉันก็จะซีเรียสนิดนึงเนาะ
ครับผมจริงๆก็เห็นด้วยกับทั้งพี่เป้แล้วก็คุณหนูดีเนาะมันเป็นเรื่องแบบเนี้ยคือเด็กเขาก็มีสิทธิในตัวของเขาอะไรเงี้ยคือพ่อแม่ก็ต้องรู้จักที่จะระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนี่มีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งบอกว่าที่โรงเรียนลูกเนี่ยมีกิจกรรมแบบนี้แต่มีเสื้อผ้าอีกชุดมาให้เด็กฝึกก็คือเหมือนแบบอาจใส่ทับชุดเดิม
อืม ค่ะ
ที่ใส่อยู่อะไรแบบเนี้ยคือเหมือนสมมติใส่ชุดพละอยู่ก็มีการให้แบบลองแข่งกันแบบนี้แต่ว่าให้ใส่ชุดทับชุดพละไปอะไรเงี้ย
อืม อ่าซึ่งก็ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็คุณภูวาบอกว่าที่เมืองนอกสมมุติว่าเด็กโตไปฟ้องได้ถ้าเกิดมันมีความรู้สึกว่าอุ๊ยพ่อแม่ปฏิบัติกับฉันไม่ดีแล้วคือเมื่อวานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เพจไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงลูกนอกบ้านเพจอะไรเกี่ยวกับเด็กเนี่ยเขาแชร์มุมมองกันเยอะก็อยากจะให้ผู้ปกครองฝั่งที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตเห็นด้วยกับกิจกรรมส่งเสริมอยากให้คุณผู้ปกครองที่เห็นด้วยกับกิจกรรมแบบนี้ลองเปิดใจแล้วอ่านจากคุณหมอจิตวิทยาเด็กหรือว่าสังคมที่เขามองกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสแล้วถามว่าถ้าผู้ปกครองจะแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดได้แน่นอนเพราะมันเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิเด็กและมันเป็นคดีที่โทษหนักด้วยนะคะโดยเฉพาะจากการที่เพจของสถานศึกษาดันเอารูปกิจกรรมนี้ไปลงซ้ำแหละโอ้โหมันจะยิ่งแยกเข้าไปใหญ่คือทางกฎหมายเขาบอกว่าเอาผิดได้แบบชัวร์อยู่แล้ว100%
อืม อืม คอมเมนต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเป็นลูกหนูดีนะถ้าเป็นลูกหนูดีในเคสนี้นะคะดิฉันก็เอา
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นการส่งสัญญาณส่งข้อมูลไปยังผู้ปกครองกลุ่มที่พูดว่ามันเป็นเรื่องปกติคือมันทำให้เกิดคำถามนะว่าผู้ปกครองที่มองว่าเรื่องนี้เป็นปกติอะ
อืม
อยู่ที่บ้านเขาละเมิดสิทธิเด็กจนชินหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าการที่คุณมองว่าเรื่องแบบเรื่องผ้าเด็กในที่สาธารณะออกมาเนี่ยเป็นเรื่องปกติอะมันไม่ได้เลยเพราะว่าอย่างหนูนี่เป็นครูเราเป็นเจ้าของโรงเรียนอะ
อืม ค่ะ
เด็ก1 ขวบขวบครึ่ง2 ขวบเราก็ไม่จับเขาแก้ผ้าในที่สาธารณะนะเอาเป็นว่าโรงเรียนหนูดีอะมีสระว่ายน้ำเด็กอะจะต้องเดินมาว่ายน้ำชุดว่ายน้ำต้องเปลี่ยนในห้องนะคะ
อืม ค่ะ อืม
จะมาเปลื้องผ้าเอาชุดเดิมออกใส่ชุดว่ายน้ำกันในที่สาธารณะตรงจุดว่ายน้ำที่ไม่มีการถ่ายภาพเพราะไม่ให้ใครเอากล้องเข้าไปก็ยังไม่ได้เลย
อืม
นั่นคือเด็กเล็กนะเราก็ต้อง safe แล้วเราเป็นโรงเรียนในเมืองเราอยู่ตรงสุขุมวิทเนี่ยมันจะมีตึกสูงมีอะไรเนี่ยเราก็กลัวว่าใครจะถ่ายลงมาเห็นเด็กๆเห็น
ค่ะ ใช่
baby เห็นลูกศิษย์คือเราต้องคุณคิดจะมีลูกคุณคิดจะเป็นครูคุณต้องคิดเยอะกว่าคนทั่วไปอันนี้พูดจริงเลยนะคะคือถ้าอย่างหนูดีอะเวลาคุยกับผู้ปกครองเด็กที่โรงเรียนยังคุยว่าเราเหมือนคนเป็นโรคจิตขึ้นไปทุกวันอะ
อืม อืม ค่ะ
เรา safe ไม่รู้จะ safe ยังไงเหมือนเอาเป็นว่าดิฉันเห็นบันไดตั้งแต่วันที่เป็นครูมาเห็นบันไดนี่คือต้องเห็นภาพเด็กตกบันไดหัวแตกอะ
อืม
ไม่เคยมีเด็กคนไหนตกบันไดหัวแตกในความดูแลของหนูดีเพราะดิฉันเป็นโรคจิตไงเพราะดิฉันคิดเยอะเพราะฉะนั้นกับเด็กเล็กเราต้องคิดเลยโตไปอ่ะภาพพวกนี้หลุดไปมันจะเกิดปมอะไรในใจเขาเราทุกคนในปัจจุบันนี้หนูดีเชื่อเลยนะวัยรุ่นยุค
ค่ะ ค่ะ
90 อย่างพวกเราอ่ะ
อืม
โตมามันต้องมีสักปมมันติดมาในใจอ่ะมันต้องมีปมอะไรสักปมไม่ว่าจะจากพ่อแม่จากครูจากสังคม
ค่ะ
เราไม่อยากให้มันเกิดปมซ้ำๆกับเด็กรุ่นนี้เหมือนกับปมที่เราเคยโดนอย่าบอกว่าฉันโดนมาได้ฉันยังโตเป็นผู้ใหญ่เหมือนทุกวันนี้ได้
อืม ค่ะ
หลายคนโตมาแบบไม่ปกติไงแล้วมองว่าคำไม่ปกติมันคือความปกติแล้วก็ส่งต่อสิ่งนี้ไปให้รุ่นต่อไปให้มันตัดตอนให้ได้อันนี้คือในมุมหนูดีนะคือดิฉันเป็นครูที่ไม่เข้าข้างครูด้วยกันในเคสที่เรารู้สึกว่ามันมีการละเมิดเด็กเกิดขึ้นเนาะอันนี้ที่ฉันโผดไปไหมแต่ก็ไม่ได้เนี่ยด้วยความเป็นครูเราอยากให้มันขึ้นไปบนหัวว่าเราทำอะไรเราถูกหมด
อืม ค่ะ อืม จริงๆน่ะอยากให้ทุกๆท่านหรือแม้แต่โรงเรียนแม้ตัวผู้ปกครองเองก็ต้องรู้ในเรื่องของสิทธิในร่างกายของเด็กคุณหนูดีย้ำอีกทีได้ไหมเพราะว่าอย่างที่บางคนแบบว่าคุณน้ามาแล้วคุณน้ากอดอะไรเงี้ยอย่างปูเป้เจอหลานอย่างเงี้ยปูเป้ก็จะขอแล้วหลานก็จะแบบไม่เอาเราก็จะแบบโอ้โอเคแบบไม่ให้ป้ากอดไม่ให้ป้าหอมก็ไม่เป็นไรแต่คือเราขอเขาไงแต่คือถ้าสมัยเป็นยุคพวกเราเด็กๆน่ะพ่อแม่จะสั่งแบบว่า
อืม อืม
อ้าวให้ยายให้ย่ากอดหน่อยให้ย่าหอมหน่อยหรือว่าคุณน้าคุณลุงบางครั้งปากเหม็นเราก็ไม่อยากให้อยู่ใกล้ๆมาหอมเราแต่ก็คือพอผู้ใหญ่สั่งเราก็เลยต้องตัวนิ่งๆให้เขามาหอมมาอะไรอยากให้คุณหนูดีบอกสิทธิร่างกายเด็กและให้คุณผู้ปกครองเข้าใจด้วย
หนูดีอยากให้พ่อแม่ท่องไว้ค่ะแต่ไม่จำเป็นต้องสุดโต่งไปนะแต่อยากให้ท่องไว้ว่าอยากให้เรารักลูกเรามากกว่าเราเกรงใจคนอื่น
อืม ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าสังคมไทยเราเนี่ยอิงอาศัยอยู่ด้วยความเกรงใจดีเข้าใจมันสวยงามแต่ว่าหลายครั้งความเกรงใจมันทำให้เรามา ปล่อยให้คนอื่นมาละเมิดสิทธิของลูกเราในฐานะบุคคลอันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าในทางกฎหมายเนี่ยเมื่อคลอดออกมาเป็นมนุษย์แล้วอ่ะเขามีสิทธิเทียบเท่าผู้ใหญ่นะคะและยังต้องมีกฎหมายอื่นๆที่ร่างขึ้นมาเพื่อคุ้มครองความเป็นเด็กของเขาเพิ่มเติม
อืม
นั่นหมายความว่าเด็กเนี่ยกฎหมายคุ้มครองมากกว่าหรือเท่ากับผู้ใหญ่คนหนึ่งอย่ามองว่าคำว่าไม่ของเด็กเนี่ยมันเบากว่าคำว่าไม่ของผู้ใหญ่ถ้าเด็กผู้หญิงสมมติเด็กหญิงปูเป้โตขึ้นมาเป็นนางสาวปูเป้เนี่ย
อืม
ค่ะ
คำว่าไม่ของนางสาวปูเป้มันมีคุณค่ามากเพราะว่าไม่ในฐานะผู้ใหญ่ถูกไหม
อืม
แต่ว่าย้อนกลับไป2 ขวบ3 ขวบคำว่าไม่ของเด็กหญิงปูเป้ก็ย่อมมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ต่างกับตอนเป็นนางสาวปูเป้และยิ่งหนักไปกว่านั้นเพราะเขามีกฎหมายที่ร่างขึ้นมาคุ้มครองเด็ก
ค่ะ
เพราะเด็กด้วยตัวเองไม่ได้อันนี้สำคัญมากๆนะทุกคนแล้วอยากจะโยงไปอีกนิดเดียวเลยถึงการสอนเด็กคำว่าไม่อนุญาตเช่นไม่ให้คนมาหอมมาจูบลูกเด็กในอเมริกาในปัจจุบันน่ะ
อืม
พ่อแม่จะขึ้น Facebook ไว้เลยแล้วลงในกลุ่มที่เขาไว้คุยกับครอบครัวว่าถ้าจะมาเยี่ยมลูกอ่อนของเขา
ค่ะ
กฎคือห้ามจูบลูกเขา
อืม
ห้ามจูบเด็ดขาดเพราะมีกรณีเด็กติดเริมค่ะหรือว่า herpes
ค่ะ
ซึ่งเวลาเริมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันจะ dormant หรือมันจะสงบอยู่ในร่างกายเราไปได้ตลอดชีวิตแต่ถ้าภูมิคุ้มกันเราตกมันจะโผล่ขึ้นมาแล้วมันมักจะโผล่แถวปาก
มันเป็นไวรัสไง อืม
แล้วในอเมริกาเนี่ยมันจะมีสติ๊กมาเกี่ยวกับคนเป็นเริมว่าน่าจะติดจากโรคทางเพศสัมพันธ์เขาจะคิดไปเอง
อืม ค่ะ
แต่จริงๆมันติดจากการจูบการหอมจากอาหารมันติดได้
ค่ะ
และมันเคยมีเคสในอเมริกาที่เพื่อนเนี่ยเพื่อนโตมาด้วยกันเลย
อืม
คนหนึ่งมีลูกอีกคนมาเยี่ยมแล้วไปจูบลูกเขาแล้วเด็กติดเริมจากเพื่อน
อืม
เขาฟ้องเลยนะคะเขา
ค่ะ
อืม
ฟ้องเลยว่าลูกเขาจะต้องอยู่กับเริมทั้งชีวิตเนี่ยแล้วเพื่อนคือไม่ได้มองหน้ากันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นในปัจจุบันในอเมริกาใช้วิธีการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยคือมาเยี่ยมลูกอ่อนเขาห้ามจูบ
ค่ะ
อย่างคนไทยจะบอกล้างมือก่อนอุ้มลูกบางทีมีไปหงไปหอมหอมไม่ได้นะคะ
ค่ะ
อืม
เด็กเล็กหอมไม่ได้จูบไม่ได้แล้วยิ่งเด็กเบบีที่ต่ำกว่า30วันเนี่ยภูมิคุ้มกันเขามันแทบ จะไม่มีอ่ะคือมันน้อยมากๆเลย
อืม
ก็ยิ่งต้องระวังเนาะเพราะฉะนั้นการละเมิดสิทธิเด็กในไทยเนี่ยอันนี้มีคุณผู้ฟังบอกว่าเขารู้สึกดีใจมากที่หยิบประเด็นนี้มาพูดคุยกันเพราะอยากให้สังคมบ้านเราเห็นความสำคัญเรื่องนี้มากๆเลย
ค่ะ
เนาะก็ใช่เราถึงได้อยากหยิบยกมาพูดแล้วก็คุณนีโอบอกว่าผมก็เคยทำแบบพี่หนูดีนะครับก็ทะเลาะกันกับคนในครอบครัวพอสมควรแต่
อืม
อืม
ก็ต้องอธิบายเหตุผลที่ไม่ให้จูบไม่หอมเพราะภูมิต้านทานเด็กอย่างต่ำอายุน้อยแล้วผู้ปกครองที่มาเนี่ยอาจจะเป็น
ค่ะ
อ่า
พาหะหรือมีสารเคมีที่เป็นเครื่องสำอางบนใบหน้า
เครื่องสำอาง
มาติดที่ตัวลูกส่งผลกระทบต้นเก
ใช่
ดิฉันรักพ่อแม่แบบนี้พ่อแม่ที่แบบ
อืม
ปกป้องไปเถอะเพราะอะไรรู้ไหมทั้งโลกใบเนี้ยเด็กมีแค่ผู้ปกครองเท่านั้นที่ปกป้องทั้งโลกเลยนะมีแค่ผู้ปกครองเอาจริงๆมีแค่ผู้ปกครองและกฎหมายบ้านเมืองเพราะฉะนั้นในฐานะ
ค่ะ อืม
guardian เนี่ยคุณต้องปกป้องเขา
ค่ะ
อันนี้ คือปกป้องถึงขั้นเกือบจะเป็นคนโรคจิตหรือวิตกจริตก็อาจจะต้องยอมในบางช่วงเวลาเพราะหนูดีเองไม่มีลูกแต่เราเป็นครูเนี่ย
อืม
เราก็เหมือนคนบ้าเหมือนกันเอาจริงๆโรงเรียนหนูดีกั้นประตู2รอบอะเกต1เกต2อะคือเราวงจรป่งวงจรปิดติด
ค่ะ
อืม
เต็มไปหมดกลัวเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าสังคมปัจจุบันมันเต็มไปด้วยคนหลากหลายดิฉันกลัวจริงๆเนาะ
ค่ะนะคะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกความคิดเห็นมากๆเลยนะคะก่อนจะจากกันไปขอบคุณ B Asia Tech ค่ะลงทุน Tech ให้สุดเปิดขาย 19-25 มีนาคมนี้ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพและวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนมีจำหน่ายแล้วที่ร้านขายยาและเซเว่นทุกสาขาลาทุกๆท่านไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
Met.